เฟยเฟิงเป็นงานหัตถศิลป์ชั้นสูงแบบโบราณ ซึ่งในปัจจุบันหาพบได้ยาก ชิ้นงานเป็นการนำวัสดุที่เรียกว่าดิ้นโปร่งและดิ้นข้อ มาดึง ยืดและพันให้เป็นรูปร่างลักษณะตามที่จะประดิษฐ์ออกมา และนำมาประกอบเป็นรูปหงส์ หงส์เป็นสัตว์มงคลชนิดหนึ่งของจีน ที่มีความเชื่อว่ามีความหมายที่ดีทั้ง 5 ประการคือ 1. คุณธรรม ความยุติธรรม ศีลธรรม สัจธรรม และมนุษยธรรม หงส์เป็นสัตว์ปีกที่ใหญ่ที่สุดในหมู่มวลสัตว์ปีก และจะปรากฏบนแผ่นดินที่สงบร่มเย็นเท่านั้น และมีความเชื่อว่าเมื่อเจ้าสาวแต่งงานแล้ว เมื่อไปอยู่บ้านสามีจะต้องมีปิยวาจาที่เหมือนหงส์ มีความอ่อนหวานกังวาน และปกครองครอบครัวด้วยความสงบร่มเย็น งานชิ้นนี้เป็นงานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ พบในภาคใต้ของประเทศไทยเป็นส่วนใหญ่ และในปัจจุบันก็มีบางพื้นที่อย่างเช่นจังหวัดระนองที่ยังอนุรักษ์และสืบสานอยู่ งานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ เป็นงานของกลุ่มชนชาติพันธุ์ชาวบ๊ะป๋าเพียงชนชาติเดียวที่มีการนำดิ้นมาตกแต่งในชุดแต่งงานของเจ้าสาว และนำทำเป็นมงกุฎเจ้าสาว เพื่อใช้ในการแต่งงาน จึงมีความละเอียดอ่อนและเป็นงานศิลปะชั้นสูง วัตถุประสงค์ที่จัดทำผลงานชิ้นนี้ เนื่องด้วยหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ เป็นงานที่มีความละเอียดอ่อน และควรค่าแก่การอนุรักษ์ โดยปัจจุบันนี้ก็ได้มีความสูญหายลงไปแล้ว เนื่องด้วยปัจจัยทั้ง 3 1. งานหัตถศิลป์ดิ้นโบราณ สืบทอดเพียงในวงตระกูลเท่านั้น ไม่ได้มีการเผยแพร่ให้กับคนอื่น 2. ปัจจัยที่ 2 แฟชั่นในปัจจุบันมีการพัฒนามากขึ้น มีอย่างเช่นดอกไม้ที่มีความนำวัสดุอื่นๆเข้ามาใช้ มีวัสดุสงเคราะห์ใหม่ๆมากขึ้น 3. ปัจจัยด้านการพัฒนา หัตถศิลป์ดิ้นโบราณโดยส่วนใหญ่ในอดีตจะใช้เป็นมงกุฎเจ้าสาวในเพื่อแต่งงานเท่านั้น ไม่ได้มีการพัฒนารูปแบบอื่นๆ เพื่อให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบัน
Fei Feng is an ancient high-class handicraft that is rare to find today. The workpiece was made from material known as flexible and flexible string, stretched and wrapped into the shape according to the nature to be fabricated and form a swan. Swan is the one of auspicious animals of China since ancient times that has five good meaning essential: morality, humanity, truth, and justice. The swan is the largest of poultry. It only appears in the peaceful land. That was a sound that resonated like a flute. It's used to teach the bride that when married to stay at husband's house, there must be a sweet speech, like the resonance of a swan rule the family in peace. Wrapping craft is the work of the only Baba ethnic group that had thousands of translucent wraps, resulting in a high art. Thank you.